ข้าพเจ้าได้สดับมาอย่างนี้สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณพระเชตวัน อารามของท่านอนาถบิณฑิกเศรษฐีเขตพระนครสาวัตถีสมัยนั้นแล ภิกขุใหม่รูปหนึ่งเป็นภิกขุใหม่ด้วยนะ เดินกลับจากบิณฑบาตในเวลาปัจฉาภัต เข้าไปสู่วิหารแล้ว เป็นผู้มีความขวนขวายน้อยนิ่ง อยู่ ไม่ช่วยเหลือภิกขุทั้งหลายในเวลาทำจีวร ครั้งนั้นแลภิกขุมากรูปด้วยกันเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ครั้นเข้าไปเฝ้าแล้วถวายอภิวาทแล้วนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง ครั้นภิกขุเหล่านั้นนั่งเรียบร้อยแล้วได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคดังนี้ว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ภิกขุใหม่รูปหนึ่งในพระธรรมวินัยนี้ เดินกลับจากบิณฑบาตในเวลาปัจฉาภัต นะ เข้าไปสู่วิหารแล้ว เป็นผู้มีความขวนขวายน้อยนิ่งอยู่ ย่อมไม่ช่วยเหลือภิกขุทั้งหลาย ในเวลากระทำจีวร พระผู้มีพระภาคตรัสเรียกภิกขุรูปหนึ่งมาตรัสว่าดูก่อนภิกขุ เธอจงไปบอกภิกขุนั้นตามคำของเราว่า พระศาสดาให้หา นะให้เข้ามาหาภิกขุนั้นทูลรับสนองนะแล้วเข้าไปหาภิกขุนั้น ครั้นเข้าไปหาแล้วได้กล่าวกับเธอว่าพระศาสดาตรัสเรียกท่าน เธอรับคำของภิกขุนั้นแล้วเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ถวายอภิวาทแล้วนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง ครั้นภิกขุนั้นนั่งเรียบร้อยแล้วพระผู้มีพระภาคได้ตรัสกับเธอว่า จริงหรือภิกขุ ได้ยินว่าเธอกลับเดินกลับจากบิณฑบาตในเวลาปัจฉาภัต เข้าไปสู่วิหารแล้วเป็นผู้มีความขวนขวายน้อยนิ่งอยู่ ไม่ช่วยเหลือภิกขุทั้งหลายในเวลา กระทำจีวร พระศาสดาก็ถาม นะ ว่าจริงหรือภิกขุที่ ได้ยิน ว่าเธอเดินกลับจากบิณฑบาตในเวลาปัจฉาภัต เข้าไปสู่วิหารแล้วเป็นผู้ขวนขวายน้อยนิ่งอยู่ ไม่ช่วยเหลือภิกขุทั้งหลายในเวลากระทำจีวร ภิกขุรูปนั้นกราบทูลว่ายังไง ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญข้าพระองค์ก็กระทำกิจส่วนตัวเหมือนกัน โอ้โห นี่ท่านก็ทำกิจส่วนตัวท่านเหมือนกันน่ะ นะ นะ นะเอาโสมายว่าไง ให้เดาให้เดา คิดว่าดีไหมดูถ้าจะไปรอดมันเนี่ย ไม่น่าจะดีเหรอ เอาโซเซนนะเอาโซเซนคิดว่าไงดี
คิดว่าถ้า ทำสมาธิได้ดีถือว่าโอเค ก็อาจจะดี
ยัง
ถ้ายัง ไม่ได้อะไรเลย ประกอบสมาธิได้ก็ ไม่ดี
อ๋อ ถ้าทำสมาธิได้ดีก็ถือว่าดีแต่ถ้ายังไม่ได้เลยเลยก็ถือว่าไม่ดีใช่ไหมอ๋อ อ่ะโสเอเอคิดว่ายังไงดี
คิดว่าไม่ดีครับ
คิดว่าไม่ดีใช่ไหม อย่างเดียวเนาะ เอาโสมาว่า
ถ้าเกิด ทำกิจในการปฏิบัติเพื่อให้สิ้นอาสวะก็ดีครับ
อ๋อทำกิจในการให้สิ้นอาสวะก็ดีอืม
ครับแต่ถ้าเกิดไม่ได้ทำกิจเพื่อให้สิ้นอาสวะ ก็ยังมีแบบว่าถ้าเกิด
อืม
ทำความเป็นโสดาบันกิจเล็กกิจน้อย
อืม
ของภิกขุก็ต้องช่วย
อืมอืมแต่
ก็ไม่มี
อ๋อแต่ถ้าไม่ใช่กิจเพื่อการสิ้นอาสวะก็ไม่ควรจะ แบบคุณธรรมโสดาบันว่ากิจเล็กกิจน้อยก็ขวนขวายนะ เอาโสจุมล่ะว่ายังไงดีคิดว่า ไม่ดีนะ เอาโสเดียวอ่ะคิดว่ายังไง คิดว่าไม่ดีนะ เดี๋ยวเรามาฟังเฉลย ลำดับนั้นแลพระผู้มีพระภาคทรงทราบปริวิตกแห่งจิตของภิกขุนั้นด้วยพระทัย จึงตรัสกับภิกขุทั้งหลายว่า ภิกขุทั้งหลายพวกเธออย่ายกโทษภิกขุนี้เลย ภิกขุนี้เป็นผู้มีปกติได้ จตุตฌาน นะ อันเป็นสุขวิหารธรรมในปัจจุบัน อันอาศัยอธิจิต ตามความปรารถนาไม่ยากไม่ลำบาก ได้กระทำให้แจ้งซึ่งที่สุดแห่งพรหมจรรย์อันยอดเยี่ยม ซึ่งกุลบุตรทั้งหลาย ออกบวชเป็นบรรพชิตโดยชอบต้องการนั้น ด้วยปัญญาอันยิ่งเองด้วยตนในปัจจุบันเข้าถึงอยู่ โอ้โหเป็นพระอรหันต์ด้วยนะแล้วก็ได้ จตุตฌานด้วยนะ พระผู้มีพระภาคตรัสต่อว่า บุคคลปรารภความเพียรอันย่อหย่อน ปรารภความเพียรด้วยกำลังน้อยไม่พึงบรรลุพระนิพพาน อันเป็นเครื่องปลดเปลื้องกิเลสทั้งปวงได้ แต่ภิกขุหนุ่มรูปนี้เป็นอุดมบุรุษ ชำนะมาร ทั้งภานะได้แล้ว ย่อมทรงไว้ซึ่งอัตภาพมีในที่สุดดังนี้ โอ้โห นี่ นั้นพระศาสดาก็มองเรื่องของการสิ้นอาสวะมาเป็นอันดับหนึ่งเลยนะ ดังนั้นถึงจะไม่ ขวนขวายช่วยกิจปุ๊บ นะ แต่ถ้าตนเองเป็นอรหันต์ก็ไม่ผิดอีกเหมือนกันนะ นี่เป็นถึงอรหันต์แล้วก็ได้จตุตฌานด้วยนะดังนั้นท่านกลับจากบิณฑบาตท่านก็เข้าสมาธิของท่านนะ อยู่ในสุขวิราธรรมของท่านไม่ทำอะไรนะ ก็ พระพุทธเจ้าตรวจดูแล้วก็เลยบอก อย่าไปยกโทษให้เลยนะอย่าไปยกโทษท่านเลย อันนี้ก็ต้องปล่อยท่าน ดังนั้นวิสัยของอรหันต์แต่ละองค์ก็ไม่แน่นอนนะ บางทีท่านก็ขวนขวายช่วยกิจน้อยใหญ่บางองค์ท่านก็ ไม่มีนิสัยอย่างนั้นที่จะช่วยขวนขวายก็ อันนี้ก็ต้องยกประโยชน์ ให้กับท่านไป นะ